ดังนั้นสงครามโลกเนี่ยครับมันใกล้ปะทุแล้วเพราะว่า ปูตินกับคิม ได้ลงนามในสัญญาว่า จะร่วมมือกัน ต่อต้านผู้ลุกรานถ้าชาติไหนถูกลุกรานอีกชาติหนึ่งก็ต้องมาช่วยนะ นั่นแสดงว่าวันนี้นะ ถ้า ปูตินถูกนาโต้ลุมกินโต๊ะ นะครับ คิมก็จะไปช่วยหรือว่าถ้าเกิดคิม มีปัญหากับเกาหลีใต้หรือกับญี่ปุ่นรัสเซียก็จะไปช่วยนะครับ อันนี้ก็คือสัญญาณที่ชัดเจนอยู่แล้วว่า ประธานาธิบดีปูตินกับคิมจองอึนของเกาหลีเหนือเนี่ยได้ประกาศให้โลกรู้แล้วว่านี่คือหุ้นส่วน ทางยุทธศาสตร์ เป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์เพื่อการสงคราม นะครับสองประเทศนี้นะครับ แต่ก็มีอาวุธที่ค่อนข้างรุนแรงอยู่เหมือนกันนะมีนิวเคลียร์ทั้งสองชาติเลย นะครับแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนสนับสนุนเรื่องอาวุธซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับก็อะไรครับคือการเตรียมความพร้อม เพราะอะไรว่านาโต้ได้ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครน นะมีประธานาธิบดีโปแลนด์ นะครับที่ต้องการให้สหรัฐเอานิวเคลียร์มาตั้งที่โปแลนด์ นะครับเพราะอะไรก็รู้อยู่โปแลนด์กับรัสเซียนี่คือคู่กัด ที่เป็นประเทศเป้าหมายต่อไปหลังจากที่รัสเซียยึด ยูเครนได้สำเร็จโปแลนด์ก็คงจะเป็นประเทศถัดไปที่จะโดนแน่ๆเห็นไหม ดังนั้นชาตินาโต้ ส่งอาวุธส่ง F-16 ไปประจำที่โปแลนด์ เพื่อเป้าหมายช่วยเหลือยูเครนแล้วก็อนุญาตให้ยูเครนสามารถใช้อาวุธที่ชาตินาโต้ส่งไปให้ในการยิงถล่มรัสเซียนั้นแน่นอนอยู่แล้วว่า สงครามมันบานปลายอยู่แล้วครับพี่น้อง มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ใช่ไหมครับ ดังนั้นสองชาตินี้นะครับ มันประกาศความชัดเจนขนาดนี้เนี่ย ใช่ไหมครับ โลกทั้งโลกก็ไม่มีใครไม่รู้เรายังรู้ว่าโลกก็รู้อยู่แล้ว นะว่าจะมีการถ้าเกิดกำลังทางทหารและอาวุธสองชาตินี้เขาผนึกกันเรียบร้อย และยิ่งช่วงนี้ยูเครนกำลังถูกใช้เป็น ตัวแทนในการทำสงครามกับรัสเซียเนี่ยในขณะที่ชาติยูเครนย่อยยับไอ้ประเทศที่ยุยูเครนวันนี้ ไม่มีใครรับผิดชอบอะไรกับยูเครนได้ ผมถึงบอกประเทศไทยเนี่ยต้องระวังให้ดี อย่าให้ใครใช้เป็นเครื่องมือหรือใช้เราเป็นตัวแทน หรือว่าใช้ประเทศไทยเป็นสมรภูมิเหมือนกับที่ยูเครนกำลังโดนกระทำอยู่ณเวลานี้ ต้องระวังครับ นะหลายหลายชาติพินาศเพราะสงคราม มีชาติเดียวที่ทำสงครามแล้วชาติตัวเองเจริญนั่นคืออเมริกาแต่ก็ไม่ได้ทำที่บ้านตัวเองไปทำที่ชาติชาวบ้านเขานะ แต่ชาติไหนที่อเมริกาใช้เป็นตัวแทนทำสงครามชิบหายหมด ยังไม่มีประเทศไหนเจริญเลยนะวันนี้อิสราเอลกำลังชิบหายครับ เพราะถูกอเมริกาใช้เป็นตัวแทนในการทำสงครามกับชาติอาหรับ นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่า เกาหลีเหนือปะทะเกาหลีใต้หรือว่าญี่ปุ่น นะครับ แน่นอนปูตินก็ต้องช่วย นะครับ แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเกิดสงครามขึ้นมานะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดปูตินมีการปะทะกับชาตินาโต้ นะแล้วลุกลามบานปลายเป็นสงคราม ผมก็เชื่อว่า เกาหลีเหนือต้องโจมตีเกาหลีใต้แน่นอน แล้วก็โจมตีญี่ปุ่นด้วย เพื่ออะไรครับ เพื่อตัดกำลังสหรัฐนะครับ ไม่สหรัฐเข้ามาช่วย เพราะต้องเปิดศึกขึ้นมาอีกด้านหนึ่งนะเพื่อให้สหรัฐเกิดความละล้าละลังครับ นี่คือเรื่องราวที่ผมเชื่อว่ายังไงแล้วแต่นะสงครามมันคือทางออกของการปลดหนี้ ใช่ไหมการเบี้ยวหนี้ที่ดีที่สุดก็คือการทะเลาะกัน <laughs> ใช่ไหม สังเกตดูนะไม่ว่าเราเนี่ยการเบี้ยวหนี้ที่สุดก็คือการทะเลาะกับเจ้าหนี้ใช่ไหมครับ คุณก็ดูเดี๋ยววันนี้คุณมีลูกหนี้คุณทะเลาะคุณกี่คนครับแล้วมันก็เบี้ยวหนี้คุณก็หลักการเดียวกันนะสงครามคือทางออกของการเบี้ยวหนี้ที่ดีที่สุดของชาติที่กำลังเป็นหนี้ท่วมหัวอย่างยุโรปแล้วก็อเมริกา วันนี้ปูตินประกาศเชิญชวน ตั้งแต่เดือนหน้ามั้ง จะมีการประชุม เขาเรียก BRICS Plus ก็คือการเชิญชาติ ระดับทั่วไปในระดับท้องถิ่นนะผู้นำท้องถิ่นเนี่ยในการเข้าร่วมการประชุม นะเพื่อที่จะพูดถึงนโยบายของ BRICS นะครับประธานาธิบดีปูตินประกาศชัดเจนเลยว่าสมาชิกของกลุ่ม BRICS จะต้องไม่เดินตามนโยบายของ US หรือสหรัฐอเมริกา นะอันนี้ประธานาธิบดีซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง นะกลุ่มบริกร่วมกับจีนบราซิลอินเดีย จีนบราซิลอินเดีย เซาท์แอฟริกา นะ บอกเลยว่า ใครจะเป็นสมาชิกกลุ่มบริกจะต้องไม่เดินตามนโยบาย สหรัฐอเมริกานั่นคืออะไรครับก็คือการคว่ำบาตรรัสเซีย การคว่ำบาตรอิหร่าน การคว่ำบาตรเกาหลีเหนือนั่นคือนโยบายที่เดินตามก้นของสหรัฐอเมริกา <coughs> นะ นั้นก็ชัดเจนและโลกแบ่งข้างเรียบร้อย เรื่องไทยนะเป็นประเทศแรกที่พยายามนะ ที่จะเป็นชาติอาเซียนชาติแรกในการเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มบริกส์ แต่วันนี้มีประเทศหนึ่งนะที่พยายามจะตัดหน้าเรานั่นคือประเทศ ในเอเชียนะ ประเทศอะไรวะ ที่พยายามจะตัดหน้าเราอ่ะแต่เข้าเป็นสมาชิกก่อนเราอ่ะ แต่เราเนี่ยนะวันนี้แสดงเจตจำนงเรียบร้อยแล้วที่จะเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มบริกและน่าจะเป็นชาติแรกของ เอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้อาเซียนเนี่ยนะครับนะ นั้นก็แสดงว่าเราเองก็มี นโยบายที่จะถอยห่างจากดอลลาร์เช่นเดียวกันเพราะว่าเราตามดอลลาร์ไม่ได้แล้ววันนี้ ทั่วโลกต้องยอมรับความจริงแล้วว่าดอลลาร์กำลังตกต่ำมีนักวิเคราะห์บอกว่าดอลลาร์จะอยู่ได้อย่างเก่งสุดนะครับ เงินดอลลาร์จะอยู่ได้ไม่เกิน30 ปี แต่ค่าเฉลี่ยน่าจะอยู่ที่20 ปีหรืออาจจะเร็วกว่านั้นนะภายใน10 ปีเงินดอลลาร์อาจจะล่มสลาย นะครับนะนี่คือนักวิเคราะห์จากทั่วโลกก็มองอยู่นี่ชาติหลายๆชาติยุโรปที่หันมาตุนทองคำไงครับ มันก็ support กับสิ่งที่ผมบอกไงว่าทองคำจะเป็นสิ่งที่ทั่วโลกกำลังปรารถนา นะมีอย่างเดียวที่คนเดียวที่ไม่ยอมปรารถนาทองคำนั่นคือภรรยาผมครับ ไม่ยอมซื้อทองครับ เก็บเงินไว้ในแบงก์อย่างเดียวนะ ผมพูดจนอ่อนใจผมเหนื่อยผมว่าแล้วแต่ไว้ นะ คนเรานะถ้าไม่รู้นะ เขาไม่รู้เนี่ย มันก็น่าสงสารพออยู่แล้ว แต่ถ้ารู้แล้วไม่ทำนะ เขาเรียกว่าโง่แล้วยังน่าสงสารอีก น่าสงสารแล้วยังโง่นะ เพราะผมนี่คือเจ้าแห่งข้อมูลที่ค่อนข้างแม่นยำมากนะเวลานี้นะ ผมบอกคนหลายคนก็ซื้อทองแต่ภรรยาผมก็ยัง ไม่เอาขี้เกียจรักษาขี้เกียจเก็บกลัวโจรขึ้นบ้านกลัวอะไรเงี้ยผมบอกก็ไปฝากที่แบงก์นั่นไงก็เช่าตู้นิรภัยเขาบอกไม่เอาขี้เกียจดูแล มันจะล้มให้มันล้มไปแบงก์ มันไม่ได้ล้มเราคนเดียวก็ล้มทั้งประเทศก็ช่างมันโอเคคนที่เขามีเยอะกว่าเราก็ยังไม่เดือดร้อนอ้าวแล้วแต่ ผมก็ไม่ว่าอะไรนะแต่เพียงแต่ว่าเราเนี่ยอยู่ใกล้ข้อมูลเราใกล้ชิดข้อมูลเราก็พยายามเตือนเราก็พยายามบอกแต่ท้ายสุดแล้วผมบอกแล้วผมไม่ยุ่งกับเรื่องเงินเรื่องทองอยู่แล้ว นะคุณจะทำอะไรแล้วแต่คุณนะผมบอกคนอื่นได้ผมก็บอกคนในครอบครัวตัวเองได้แต่ถ้าเขาคนอื่นเขาเชื่อผม แล้วเขารอดก็ปลอดภัยแต่ถ้าเราครอบครัวเรามันจะไม่รอดไม่ปลอดภัยก็ช่วยไม่ได้ นะครับเพราะผมถือว่าผมได้ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดแล้วนะ อันนี้ก็พูดกันให้พวกเรารับทราบนะว่าคือบางทีบางคนก็ใกล้เกลือกินด่าง ใช่ไหมมีน้องหนึ่งที่เจอผมที่กอดผมที่เซ็นอะไรที่ห้างแฟชั่นครับ ซื้อทองตอนอะไรตอน 30,000เราซื้อไปเท่าไหร่แล้ว รู้สึก10 บาทได้20 บาท ฟังเฮียมาเลยมาซื้อทอง นะครับ ก็ได้กำไรบาทหนึ่ง10,000เดียวเองใช่ไหมครับจาก 30,000ใช่ไหม ตอนนี้ก็ได้กำไรบาทละ10,000 10 บาทก็แสน20 บาทก็200,000พวกดีกว่าที่ผมจะฝากเงินไปในแบงก์อย่างที่เฮียบอกเลยนะขอบคุณมากเฮียนะครับแล้วเฮียได้เท่าไหร่กูไม่ได้เลยสักบาท เพราะเฮียกูไม่เชื่อ ก็เอานะเห็นไหมครับ ที่บ้านผมไม่มีครับผมไม่มีหรอกผมไม่ได้ถือเงินผมบอกแล้วแต่ที่ผมเข้ามาเล่นการเมืองผมขี้เกียจชี้แจงเรื่องทรัพย์สิน ผมโอนหุ้นโอนอะไรทุกอย่างให้ภรรยากับลูกไปหมดแล้วนะก็ไม่แล้วเราจะได้มาเล่นการเมืองอย่างสบายใจ นะไม่ต้องมานั่งกลัวติดคุกติดตารางนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าประเทศนี้นะ คุณจะติดคุกเอาเพราะอะไรเพราะคุณผิดพลาดทางด้านเอกสารนะ ส่วนคนโกงชาติกินบ้านกินเมืองได้เป็นรัฐมนตรีนะเว้ย ประเทศส้นตีนนี่นะผมแค้นชิบหายเลย คนที่ทำความผิดพลาดทางด้านเอกสารไม่ได้โกงบ้านกินเมืองนี่จะติดคุกเอานะครับ แต่คนที่แม่งครับใครก็รู้ว่าคอร์รัปชัน กับลอยหน้าลอยตาในสังคมเป็นที่เคารพกราบไหว้ใครก็รู้ว่าตระกูลไหนบางทีมันโกงชาติมากที่สุดคนก็รู้นะ แต่พวกนี้ก็มีความเป็นอยู่ที่ดีแต่คนที่ทำมาหากินสุจริตกลับถูกรังแก วันนี้ผมเชื่อว่าสงครามมันยากมากที่จะหลีกเลี่ยง เพราะถ้าเกิดไม่มีสงครามยุโรปอเมริกาจะเดือดร้อนมากที่สุดเพราะไม่รู้จะเบี้ยวหนี้ยังไงไม่รู้จะ reset ประเทศยังไงไม่รู้จะหาข้ออ้างอะไร เศรษฐกิจตกต่ำ
ไปแล้วนะ
ไปไหน แล้วอาหารวันนี้เตรียมอะไรให้ผัวกิน
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
แม่ค้า FC รู้จักตัวเอง
ไม่ใครเสีย
ที่กินกันทุกวันแต่วันนี้มันจะ
บอกมันไอ้เจ้าที่น้ำจิ้มเผ็ดๆหรือเปล่า บอกมันว่าเฮ้ยมึงแยกน้ำจิ้มมึงไม่ต้องใส่พริกมันในน้ำจิ้มเดี๋ยววะ กูกินไม่ได้ บอกมันด้วย นะครับ เห็นไหมนี่ดูพยานซีของผมนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเงิน สั่งให้เอาอะไรให้ วันนี้เตรียมข้าวมันไก่ไว้ถวาย เห็นไหมโธ่ ขึ้นเสียงใส่เมียกลางไลฟ์สดสุดยอดโธ่ขนาดตำรวจเขายังแจกกล้วยผู้บังคับบัญชากลางไลน์กลุ่มทำไมผมจะคอกเมียมั่งไม่ได้ ให้มันรู้ซะบ้างว่าบ้านนี้ใครใหญ่ นะครับ ลืมหัวข้อแล้วเมียเข้ามาเนี่ยสมาธิหลุดเลยครับกำลังนินทาอยู่พอดีนั้นโผล่พรวดเข้ามาไม่ใช่ซุ้มให้เสียง นะ งานเกือบเข้าแล้วไหมล่ะไอ้ห่ากำลังนินทาอยู่เลยใช่ไหมไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าหรือได้แอบฟังนานแล้วก็ไม่รู้ ผมสั่งให้เมียซื้อข้าวให้กินได้ผมสั่งให้เมียซื้อทองไม่ได้ <laughs> ช่างแม่งนะมันนี่เป็นเรื่องของเวรของกรรมนะครับนะคือบางครั้งเนี่ยคนเรามันกำหนดได้ทุกอย่างกำหนดชะตากรรมตัวเองไม่ได้นั่นเอง